วิทูลเก่งงานทนายความของบอสพร เดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้นำหลักฐานคลิปวิดีโอตอนจ่ายเงินให้กับนักร้องเรียน มามอบให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับคนที่เรียกรับเงิน พร้อมบอกว่าวันนี้ตนได้เดินทางไปเยี่ยมบอสพรที่เรือนจำซึ่งบอสพรต้องการเดินหน้าเอาผิดกับนางสาวกอ ที่มีการรีดทรัพย์ ได้นำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่มีการซ่อนกล้องถ่ายไว้ในวันที่กลุ่มบอสมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มของนางสาวกอ ในวันจ่ายเงินบอสพรไม่ได้อยู่ด้วยแต่เป็นบอสคนอื่นอีกสามคนและกลุ่มเลขา ซึ่งมีการซ่อนกล้องไว้ใต้หมวก ในคลิปมีการจ่ายเงินให้กว่าสิบคนคนละ หนึ่งถึงสอง แสนบาท เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่เท่าที่สอบถามมาทราบว่ามีการจ่ายให้กว่าแปดสิบคน ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับนางสาวกอ ทนายความของบอสพรยังยืนยันว่าได้สอบถามบอสพรแล้ว ยืนยันไม่มีการติดกล้องติดไม่ไว้ที่เป้ากางเกง ตามที่มีกระแสข่าวและบอสพรไม่เคยติดกล้องไว้ที่ตัวเอง พร้อมย้ำว่าตอนนี้ตนได้รับคำสั่งจากบอสพรให้เดินหน้าเอาผิดกับนางสาวกอ ดังนั้นคนอื่นตนจะยังไม่แตะ แต่ถ้ามีใครที่ยังโจมตีไม่ว่าโจมตีบอสพรหรือตนเอง ตนก็อาจจะมือลั่นขึ้นมาก็ได้และตอนนี้ก็มีคนมาข่มขู่บอกให้ระวังตัว วันนี้ที่เข้าไปพูดคุยกับบอสพรก็ไม่มีการขอให้ยื่นประกันตัว บอกว่าอยู่ได้และขอแค่ให้ทำคดีให้เต็มที่ไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่บอกได้เลยว่าหลังจากนี้จะสนุกแน่ตนอาจจะทำคลิปหลุด โดยเตรียมเปิดหลักฐานเกี่ยวกับคนที่มาเรียกเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินจะพาผู้เสียหายไปออกรายการช่องน้อยสีรายการหนึ่ง แต่บุคคลดังกล่าวไม่ใช่คนของรายการโดยตรง แต่ตนจะเปิดเผยหลักฐานเรื่องนี้เมื่อไหร่นั้นขอรอก่อน ขณะเดียวกันแอดมินเพจโหนกระแส ได้โทรศัพท์ไปสัมภาษณ์หนุ่มกรรชัยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยหนุ่มกรรชัยบอกว่ารู้เรื่องนี้มานานแล้ว วันที่บอสพรมาออกรายการก็ได้บอกเรื่องนี้ด้วย ซึ่งการที่บอสพรมาออกรายการไม่ต้องจ่าย ยี่สิบ ล้านแถมได้ สามพัน บาทกลับไปด้วย